เมนูวันนี้ ผัดหมี่ซั่ว จริงหรือคะน้าลดความเสี่ยงมะเร็งได้ ข้อมูลจากกองโภชนาการกรมอนามัย ระบุว่าคะน้าเป็นผักที่มีวิตามินเอ มีสารต้านอนุมูลอิสระสูงมาก วิตามินเอที่ได้จากคะน้า มีคุณสมบัติมีสารต้านเซลล์มะเร็ง วัตถุดิบและเครื่องปรุง เส้นหมี่ซั่ว หมูสามชั้น แครอท ข้าวโพดอ่อน เห็ดหอมสด คะน้า วัตถุดิบการปรุง ซอสปรุงรส ซอสหอยนางรม น้ำตาลทราย พริกไทยป่น น้ำมัน เมนูที่ห้ามพลาดในเทศกาลตรุษจีนคือ ผัดหมี่ซั่วหมูสามชั้น เส้นหมี่เหนียวนุ่ม แถมเป็นเมนูเสริมสิริมงคลอีกด้วยค่ะ ตั้งกระทะไฟกลาง ตั้งน้ำให้เดือด ใส่เส้นหมี่ซั่วลงไปลวก พอสุกได้ที่ ตักเส้นหมี่ขึ้น นำเส้นหมี่ไปน็อกในน้ำเย็น ตั้งกระทะไฟกลาง ใส่น้ำมัน ใส่หมูสามชั้นหั่นลงไปผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน คลุกเคล้าจนหมูที่หั่นเปลี่ยนสีเป็นสีน้ำตาล จากนั้นปรุงด้วยน้ำตาลทราย ซอสปรุงรส ซอสหอยนางรม และพริกไทยป่น ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน ใส่แครอท ข้าวโพดอ่อน และเห็ดหอมลงไปผัด ผัดทุกอย่างให้เข้ากัน ใส่คะน้า ใส่เส้นหมี่ซั่วลงไปผัด คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากัน ปิดแก๊ส เสร็จแล้วค่ะ กับเมนูผัดหมี่ซั่ว เส้นหมี่เหนียวนุ่ม หอมอร่อย ทำง่ายๆ เมนูเสริมสิริมงคล ช่วยให้อายุยืน รับเทศกาลตรุษจีนค่ะ ใครที่ไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ ของทางช่อง อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้นะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้กดถูกใจกันด้วยนะ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตาม ช่องเจี๊ยบนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เจี๊ยบด้วยค่ะ